ของโปรดเจ้าเลย
แม่นหยังล่ะนาง
เอา
อีหยังล่ะนี่
ต้มยำต้มยำ
ย่ำหยังล่ะ
ยำบินเล่
โอ้ยเห็นว่ากระโพดแห้งได้ใส่สูนี่แหม่
อ้าวก็แนวเจ้ามัก
ก็มา นาง
อิหยังล่ะแม่
กูคือมาเมื่อยแห้งแท้แหม่มื้อนี้แหม่
เอ้าเมื่อยจะเป็นจังไดบาดนี่เฮ็ดจังไดเมื่อยเป็นจังได
โอ้ยไปหาแนวแซ่บๆให้กูกินแหน่
อิหยังน้อแนวแสบๆลำไยบาดนี่
มื้อใดมึงก็สิเอาตั้งแต่ตำบักฮุงทอดไข่มาให้กูกินหลาย
เอา ก็เท่านั้นตัว
โอ้
แล้วเจ้าแพงไว้ซื้อแตะเลข
เอ้า ก็อย่าบอกโง่ไปหม่อง
จะมาอยากกินแต่ของดีของแสบแต่ว่าหั่นบ่หารโจกเงินซื้อ
โอ้ย
แพงไว้ซื้อแตะเลขกินเท่านั้นตัว
ก็ไว้ค่าเลขก็ฮู้อยู่
แล้วมาอยากกินให้หยังของดีน่ะ
เอาก็อยากละเนาะ
อยากกินนี่หยังเอาเอามาเบิ่ง
โอ้ยก็บ่ฮู้ละอันใดเป็นตาแซ่บตานัวนั่นแหมหมูสุกแซ่บอีหยัง
หน่อยแนวก็แซ่บกับหมูกระทงกระทะไปซะแล้วจะอยากอยู่บ่
เออ
โอ้ยมันมีก็กินอยู่
อยากกินแนวแซ่บแนวมัก
เอิ้นอยากกินแนวแซ่บแนวมากเดี๋ยวนี้
ลำไย มึงไปจัดอาหารที่เรามักที่สุดมาให้เรากินแน่
อยากกินของมัก
เออ
เออ
เดี๋ยวลูกจัดให้
เออไปจัดมาให้เราลำไย
กูแฮงเมื่อยเมื่อยได้นี่
รอสักครู่คุณแม่รอสักครู่
เออ
เดี๋ยวคุณลูก
ต้มยำเอารสชาติเด็ดๆไปเลยเด้อแน่ละมักนั่นเด้อ
จัดจัดเดี๋ยวจัดไป
เออ จัดมาให้เราเนี่ย
อ่ะ
ละมักหลายจัดมาให้เราเนี่ย ถ้าสักครู่แล้วก็จัดมาให้
มาแล้วมาแล้วต้มยำแบบแซ่บๆของโปรดเจ้าเลย
มามามา
แม่นหยังล่ะนาง
เอา
อีหยังล่ะนี่
ต้มยำต้มยำ
ย่ำหยังล่ะ
ยำบินเล่
โอ้ยเห็นว่ากระโพดแห้งได้ใส่สูนี่แหม่
อ้าวก็แนวเจ้ามัก
ก็มักอยู่ดอกเขาได้เอามาต้มกินสติ
ว้ายกันตัวขันเงินที่แพงกว่าซื้อตะเลกกับต้มยำบินเลกนี่ตัวให้กิน
โอ้ ย
เนี่ยต้มยำกินเขาไปเบิ่งแซ่บบ่
เออ
ก็โพดอีหลีได้น้องมันใส่สูนี่แหม่
ลูกขอยามไหนก็แต่บ่มีบ่มีแพงกว่าซื้อตะเลกกินติล่ะนี่
มันบ่แม่นแนวกินจังสี่ติล่ะนี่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 มึงสิกูกินจังไดบาน
ว้ายหมูน้ำเจ้าแล้วของโปรดของ
ของโปรดเนาะของโปรด
เขาโปรดเขาก็โปรดอันซื้อตัวไผมาเอามาต้มกินเดียวนี่แหม่
มักเจ้า โอ้ย บ่ฮู้แล้วคันมีเงินซื้อแต่ตะเลกแนวกินบ่มีเงินซื้อแล้วบ่ต้องกินไปลำไยนี่
จะมาโปรดมาพ่ายเอาแต่ลูกสองคนนี่แหม่ มันกินเป็นอยู่บ่ล่ะนี่ฮะ โอ้ยกูบ่กินหีแม่มันดอก